เป็นการแบ่งปันจาก Dadi Gulzar ถึงสภาพสุดท้ายของ Dadi Prakasjmani
अभी करने का समय है, सोचने का समय नहीं है।
ในตอนนี้คือเวลาที่จะลงมือทำ
सोचते सोचते टाइम चला जाएगा,
อย่าได้ เพียงแต่คิดถึงสิ่งนั้น
इसीलिए अभी
เพราะว่าเวลานั้นก็จะผ่านไปขณะที่เรานั้นเฝ้าแต่คิดถึงมัน ดังนั้นในตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่บาบาพูด ดาดี้พูดว่าอย่างไร
जो बाबा ने कहा, दादी ने क्या कहा,
ดาดี้จีบอกว่า อย่างไร
बाबा ने कहा
บาบาพูด
और मैंने किया।
และฉันลงมือทำ
ये दादी की
นั่นคือคุณสมบัติ พิเศษของดาดี้
विशेषता थी। हम लोगों को भी
ดาดี้นั้นจะแม้กระทั่งทำให้พวกเราทั้งหมดนั้น
उमंग उत्साह में दिलाती थी।
จริงจังกระตือรือร้น และก็บอกว่า
बाबा ने ये कहा है ना,
บาบาได้บอกกับเราให้ทำสิ่งนี้ใช่
और दादी की लास्ट में
ไหมและจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายเมื่อใด
कभी भी पूछो ना, दादी आप क्या सोचती हो, दादी आप क्या करती हो,
ก็ตามที่เราถามดาดี้ ดาดี้ ดาดี้คิดอะไร ดาดี้ทำอะไร
ते कर्मातीत बनना है बस।
ดาดี้ก็จะพูดว่า ดาดี้เพียงแต่ต้องกลับไปคามาทีตไปอยู่เหนือบ่วงกรรมหรือว่าอยู่เหนือการกระทำ
कर्मातीत बनना है, कर्मातीत, बस कर्मातीत, कर्मातीत
ดาดี้นั้นน่ะก็จะเฝ้าแต่คิดถึงเกี่ยวกับสิ่งนี้อยู่เสมอ คามาทีต คามาทีต
की रट लगी हुई थी। और बाबा ने फिर निमित्त भी बना दिया।
แล้วบา บาก็ทำให้ ดาดี้เป็นนิมิตเป็นเครื่องมือเราก็ได้เห็นว่า
और हमने देखा जिस समय दादी का लास्ट
ในวันที่ดาดี้กำลังจะจาก ร่าง
जाने का दिन था,
และเราทั้งหมดก็รู้ว่า
और हम सबको पता
ตามที่หมอบอกเอาไว้ ดาดี้จะต้องจากร่างภายในหนึ่งชั่วโมงนั้น
था तो एक घंटे में दादी जानी है,
ตามที่หมอได้
डॉक्टरों के हिसाब से।
บอกไว้
सब दादी के
ในตอนนั้นพวกเรา ทั้งหมด
पलंग के आसपास ऐसे माला बने
ยืนอยู่เหมือนกับมาลาเหมือนเหมือนกับเป็นพวงมาลัยอยู่รอบๆเตียงของดา
के
ดี้
खड़े हुए थे। दादी के साथ रहने वाले
ทุกคนที่เคยอยู่กับดาดี้มา
दादियां सब
ดาดี้คนอื่นๆทั้งหมดเราทุกคนนั้นน่ะก็ยืนล้อมรอบดาดี้
ऐसे सारा आसपास माला के रीति से खड़े थे।
เหมือนกับสร้อยคอ
लेकिन दादी की किस पे नजर नहीं गई।
แต่ดาดี้ก็ไม่ได้จับจ้องมองดูเราคนใดคนหนึ่งในนั้นเลย สายตาดาดี้ไม่ได้มองดูเราเลย
भाई इतने साथ रहने वाले
โดยทั่วไปแล้วอ่ะ ถ้าหากว่าเธอนั้นน่ะ
उनमें थोड़ा जाए कैसे है क्या है।
มีชีวิตอยู่กับใคร บางคนมาเป็นเวลายาวนานมากๆ
और
เธอเองอ่ะก็จะมองดูพวกเขาว่าพวกเขาเป็นยังไง
हम देख रहे हैं दादी जा रही है,
และเราเองอ่ะก็กำลังมองดูดาดี้ เพราะดาดี้นั้นกำลังจะจากร่าง
मतलब जो डॉक्टरी के हिसाब से होना चाहिए वो कम होता
หมายความว่าหมอเองนั้นน่ะก็กำลังทำความเพียรพยายามแต่มัน ไม่ได้ผล
जा रहा है एकदम।
แต่ดาดี้นั้นเยือกเย็นมาก
और शिकल में दादी के एंड
และ ใบหน้าดา ดี้นั้นน่ะ
जब हम लोगों ने लकड़ी रखी है
แม้กระทั่งตอนที่เราเองนั้นนะคะ เอาไม้จันเอาไม้ไปใส่ในกองไฟเนี่ย ดาดี้ของบนใบหน้าของดาดี้เองนั้นไม่ได้มีสิ่งชี้บอกใดๆของความตายเลยด้วยซ้ำ
तब तक भी दादी की शिकल में मृत्यु के चैन नहीं थे। आप देखेंगे ना
เมื่อเธอนั้นได้เห็นดาดี้เธอจะรู้สึกเหมือนกับ
तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है जैसे सोई हुई है,
ดาดี้เหมือนกำลัง นอนหลับอยู่นะ
आंखें तो बंद थी,
แน่นอนเลยที่ดวงตานั้นปิดลง
सोई हुई है,
แต่จะรู้สึกเหมือนกับดาดี้ นอนอยู่
जा रही है। जब हम लोगों को कह रहे थे तो
ไม่ รู้สึกเหมือนดาดี้กำลังจะจากไป เมื่อเรา นั้น
एक एक चंदन की लकड़ी दादी के
เมื่อมีคนบอกกับเราว่าให้เอาไม้จันวางไว้บนที่ร่างดาดี้อ่ะ มือของเราอ่ะก็ไม่ขยับเลยเนาะ
ऊपर रखनी है
เหมือนกับเราไม่อยากจะ เอาไปวางอ่ะเราอ่ะเป็น
तो हम लोगों का हाथ नहीं चलता था।
แบบนั้น มัน เหมือนกับดาดี้ยังคงอยู่ ตรงนั้นน่ะ
दादी तो है ही ना, जैसे सोई हुई है, उसको लकड़ी कैसे लगाएंगे।
ดาดี้กำลังนอนอยู่อ่ะ เราจะเอาไม้จันเนี่ยไปวางบนดาดี้ได้ยังไงกัน
तो ये भी तो अवस्था दादी ने धारण की ना।
ดังนั้น stage นั้นเองอ่ะ
चलो हम कहते हैं
นั่นคือ สภาพที่ดาดี้ได้บรรลุถึงใช่ไหม
ब्रह्मा बाबा में तो बाबा की परवेशता थी ना,
ใช่เนาะ เราก็พูดว่าบรามาบาบานั้นน่ะ ก็ได้มีชิปบาบาปรากฏนะคงอยู่ในตัวท่านที่ท่านน่ะ
मदद थी ना बाबा की।
ได้การได้มีการช่วยเหลือของชิปบาบา
निराकार तो है ही निराकार,
นะ เพราะถึงอย่างถึงอย่างไรอะนะ ชิปบาบานั้นน่ะ ก็ไม่มี ตัวตนนิรกา
लेकिन दादी तो हमारी साथी थी।
แต่ดาดี้อ่ะเป็นมิตรร่วมทางของเรานะ
जैसे हम पुरुषार्थी थे
เหมือน เราอ่ะเป็นผู้เพียรพยายาม
वैसे ही दादी।
ดาดี้ก็เหมือนกัน
और दादी ने भी शुरू से लेकर
และตั้งแต่ ตอนเริ่มต้นเลย สำหรับดาดี้เนี่ย
जो बाबा ने कार्य दिया,
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่บาบาให้กับ ดาดี้ดาดี้ก็ทำสิ่งนั้น
हमको याद है एक सीन आती है,
ฉันจำเหตุการณ์หนึ่งได้
बाबा हम लोगों को, वहां पाकिस्तान की बात है,
ตั้งแต่ช่วงเวลาของปากีสถานเลย
तो वहां पत्थर के कोयले आते थे जलाने
มันก็จะมีถ่านน่ะ ถ่านที่เขาเอาไว้สำหรับจุดไฟเนาะ ซึ่งมันแบบ เป็นแข็งเหมือนก้อนหินเลย
के लिए। तो उसमें से जैसे
และสิ่งนั้นเองอ่ะ มันก็มันก็ต้องมีผงถ่านนะคะเป็นแบบผง
कोयले आते हैं तो उसमें
ดำๆเนอะ
जैसे मिट्टी थोड़ी नहीं निकलती है, मिट्टी नहीं कोयले की ही पतला पतला पाउडर माफिक निकलता था,
ก็จะเป็นถ่านดำๆผงถ่านก็ดำๆ
तो अंगीठी जलती थी ना,
เราเองอ่ะก็จะจุดไฟด้วยการใช้เตาที่แบบใช้ฟืนกับใช้ถ่านในการหุงต้ม
तो बाबा क्या कर, कहता था कि वो जो कोयले की ये
และบาบาเองอ่ะก็จะ บอกให้เราปั้น
पाउडर माफिक निकलता था और
ไอ้ปั้นผงถ่านอันนั้นนะคะกับไอ้ดินเนาะเพื่อทำให้มันกลายเป็นก้อนกลมๆนะได้บอกว่ามันเป็นเหมือนก้อนลัดดูเหมือนก้อนขนมเลยเนี่ย
मिट्टी दोनों मिला करके लड्डू माफिक बनाते थे।
ทำให้เหมือนเป็นลัดดูเลยอะทั้งผงถ่านผสมดิน
ऐसे जैसे लड्डू बनाते हैं ना, ऐसे
ทำออกมาแล้วหน้าตาเหมือนลัดดูเลยนะ
मिला करके
แล้วพอเราใช้
बाबा बनवाता था।
สิ่งนั้นกับไอ้เตา เผาเตาหุงต้มเนี่ยค่ะ
और वो अंगीठी में पड़ता था ना, तो बहुत टाइम चलता था,
มันก็ ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะลุกไหม้ได้นานขึ้น
आग जलती रहती थी,
ไฟเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นเนาะเราก็จะสามารถทำกับข้าวอยู่กับสิ่งนั้นได้
उसमें कुछ भी बन सकता था। तो बाबा कहता था,
แล้วบาบาก็จะ มาขณะที่เรากำลังทำไอ้ก้อนลัดดูเนี่ย
आता था, हम लोग बनाते थे, सब
แล้วก็ บอกว่าลูก
दादियां वगैरह सब मिलके बनाते थे।
อืมดูสิลูกอ่ะก็กำลังทำไอ้ก้อนถ่านอยู่นะตอนเนี้ยปั้นก้อนถ่านอยู่ในตอนนี้ด้วยการใช้มือของ ลูก
तो बाबा आता था ना, हम बना रहे होते थे, बाबा कहता था बच्ची हाथ में आपके कोयले का ये लड्डू बना रही हो,
ลูก ใช้มือของลูกปั้นนะปั้นลัดดูถ่าน เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะ
लेकिन अभी आपके सामने कोई आवे तो साक्षात्कार आपका क्या करे, लड्डू बनाने वाली।
แล้วบาบาก็บอกแต่ยังไงก็ตามอ่ะถ้าใครบางคนอ่ะมาตรงนี้นะมาอยู่เบื้องหน้าลูกตอนนี้เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นน่ะจะได้นิมิตอะไรจากลูก
कि शक्ति रूप आपका सामने देखें।
<laughs> บาบาถามว่าจะเป็นได้นิมิตของคนที่กำลังปั้นอีลัดดูจากผงถ่านหรือว่าได้นิมิตของรูปชักตีกันล่ะ
इतनी बाबा ड्रिल कराता था,
บาบาก็ทำให้เราฝึกดริลแบบนั้น
दादी वगैरह सब हम साथ में काम करते
ดาดี้กับพวกเราทุกคนนั้นก็จะทำงานอยู่ด้วย กัน
और इतना प्यार से करते थे जैसे
และด้วยความรัก อย่างมากมายเลยเราก็จะทำงานนั้นเนี่ย
एक मनोरंजन कर रहे हैं, लड्डू नहीं बना रहे हैं लेकिन
โอ้มัน ดูเหมือนกับความสนุกสนานเลยแหละ
मनोरंजन हो रहा है। तो बाबा तो इतना हमको शुरू से ही अटेंशन देता था,
ตั้งแต่ตอน เริ่มต้นบาบาจะให้ความใส่ใจอย่างมากๆเลยกับพวกเรา
और दादी
และดา ดี้เนี่ยอะไร
जो बाबा डायरेक्शन देता था उसको रिवाइज कराते।
ก็ตามที่บาบาให้การกำหนด ดาดี้ก็ทำให้เราทบทวนสิ่งนั้นเนาะดาดี้เจียนนะคะ
याद है
จำได้ไหม
बाबा ने क्या कहा था?
บาบาบอกว่าอะไร
बाबा ने कहा अभी ऐसे
บาบาบอกว่าแม้กระทั่งในตอน นี้
समय पर
ในตอนที่มันมี
यहाँ
ผงถ่านอยู่ทุกที่เนี่
वो कोयले का पाउडर पड़ा है, यहाँ मिट्टी पड़ी है, हाथ में ये बना रहे हो,
ย มันมี ขี้ฝุ่น ขี้ผงอยู่ ทุกหนแห่ง และลูกอ่ะ ก็กำลังปั้นไอ้ลัดดูเนาะจากไอ้ผงถ่านเหล่านี้
और उस समय शिव शक्ति का साक्षात्कार
แต่แม้กระทั่งตอนลูกทำสิ่งนี้ลูกก็สามารถให้นิมิตของชิปชักตีกับคนอื่นได้
करा। इतना बाबा अटेंशन।
บาบาก็จะดึงความสนใจให้ความสนใจเช่นนั้นกับเรา
तो इतनी स्थिति
และดังนั้นน่ะเราเองอ่ะสภาพเช่น นั้นคือสิ่งที่
बनानी तो पड़ेंगी ना।
เราจะต้องสร้างขึ้นมาใช่ไหม
दादी जी आपको न हम भूल आएंगे, जो साथ में बीते पल वो याद आएंगे।